สวัสดีครับแล้วก็อยู่กับผมนาย GZXG อันนิเมชั่น วันนี้เราก็อยู่กับผมคนเดิมนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเฟนเกม Final Fantasy ชื่อเกมอะไรไม่รู้จำไม่ได้
บ้าเปล่า
เกมนี้จริงๆผมเคยเล่นภาคหนึ่งแล้วแต่ว่าลืมอัดภาคหนึ่งไว้ดู คืนที่6ซึ่งภาคนี้ผมไม่รู้นะว่าเล่นยังไงบ้างแต่ภาคนี้ผมก็แบบว่าลองเล่นมาพอสมควรนะ เอาทำไมเปิดเสียงเอา ยังไม่มีใครมาโอ้ย เฮ้ย ตอนนี้คือผมยังไม่ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อคุณก็มือขยับ นี่ก็คืนที่หนึ่งนะผมก็ลืมมาเล่นแบบนะ สวัสดีเจ้าแมวในช่องแอร์มีใครไหม ไม่ ผมปิด ยังไม่มีใครมาโอเค ห้องเราเชื่อมห้อง3และ7ถ้ามันมาตรง3มันจะมาตรงนี้ ใช่ เราก็น่าจะ มันไม่มา เฮ้ย สวัสดีเจ้าแมว มานี่เลย มันคือตัวอะไรวะไอ้หุ่นตัวนี้มันเป็นตัวอะไรช้าง
Fuck her right in the pussy. Wow.
ผมมองไม่ออกมันเป็นตัวอะไร ไม่มีใครมา มาไวเนอร์ผีบ้า
กูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
ตายแน่ๆไอ้เหี้ยกูตายแน่ๆ กูตายแน่ๆ เดี๋ยวนะ ถ้ามันเข้ามาในห้องจริงๆสุดท้ายมันก็จะมา แต่เข้ามาในห้องแอร์ไหมไม่ เต็มมือ ล่อเสียงมันไม่มีความหมาย
ตัว เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
ไปละโอเค เหมือนเมื่อกี้จะเป็นไอแมวนะ
領域展開。
แสดงว่าอยู่ ไงช้างต่อไป เดี๋ยวมันไม่ใช่ช้างนี่หว่ามันตัวอะไรวะนะเมื่อกี้
ไอชาติหมา
ยังปิด
เอาจริงดิ
มีตัวอะไร ตัวอะไรเมื่อกี้ หมู โอเค เดี๋ยวตัวอะไรอยู่แคมเจ็ดวะ โอเคยังไม่เดินน้อยช้าง มันไม่ใช่ช้างหรือเปล่า หรือมันเป็นช้าง นั่งเลยมึงนั่งเลย
Yeah, boy.
ยังโอเค เดี๋ยวนะ อ้าว โอ้ เดี๋ยว โอ้ทุกคนลาก่อน ขอจบ